กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ยังคงมีเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมผ่านช่วง GO INVEST โดยธนาคารกรุงเทพครับ เมื่อวานนี้นะครับเรามี DR ใหม่นะครับที่จะเปิดโอกาสให้คนไทยเนี่ยสามารถเสมือนได้ไปลงทุนในตลาดหุ้น ต่างประเทศนะครับโดยมีหุ้นในยุโรปหุ้นในฮ่องกงที่น่าสนใจเนี่ยเป็น choice ทางเลือกเพิ่มเติม วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันกับคุณรัศรันธนภัยสารกิจนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์สของหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนนะครับอยู่ในสายคุยกันกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ คุณเอิร์ธคะมาประเมินกันสักหน่อยนะคะ หลังจากที่ทางด้านของบัวหลวงเนี่ยมีการนำเอาตัว DR นะคะที่อ้างอิงทั้งในตลาดหุ้นยุโรป แล้วก็ฮ่องกงนะคะ เข้าไปเปิดโอกาสให้นักลงทุนได้ลงทุนกันนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราประเมินแนวโน้มของสองตลาดนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผมว่าในภาพรวมของเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยตอนนี้จริงๆต้องเรียนว่าเศรษฐกิจก็ยังอยู่ในระดับที่ชะลอตัวนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเราเริ่มเห็นตัวเลขเงินเฟ้อครับนำโดยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เริ่มมีการชะลอตัวลงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอย่างในตัวของยุโรปเองครับเราก็น่าจะเริ่มเห็นตัวของสัญญาณเงินเฟ้อเองเนี่ยมีแนวโน้มที่ลดลงเช่นกันนะครับเพราะว่าทั้ง ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ตัวเฟดเองหรือธนาคารกลางสหรัฐเองนะครับก็มีตัวของเป้าหมายเงินเฟ้อเดียวกันนะครับก็คืออยากจะให้กดให้เงินเฟ้อลงมาอยู่ในระดับที่ 2% นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในภาพตรงนี้ผมเชื่อว่าในแง่ของธนาคารกลางใหญ่ของโลกอย่างเฟดหรือว่า ECB เองเนี่ยมี หลังจากนี้เองเนี่ยน่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับประเด็นก็คือว่าจะเริ่มมีการลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ซึ่งตลาดเองเนี่ยเริ่มคาดอย่าง
ครับ
ECB เองนะครับเขาคาดว่าจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับในช่วงกลางปีหน้าซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าสอดคล้องกับทางฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันจะทำให้ในแง่ของภาพรวมนะครับการลงทุนเนี่ยในตลาดหุ้นยุโรปเองเนี่ยผมว่าน่าจะมีทิศทางที่สดใสขึ้นนะครับส่วนในจีนของฮ่องกงเองนะครับถ้าดูในภาพของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเราเห็นเศรษฐกิจจีนเนี่ยโตช้ากว่าที่ตลาดคาด
อืม
เหมือนกันนะครับเพราะว่าไปดูตัวเลขดัชนี PMI เนี่ยภาคการผลิตในเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อยู่ในโซนที่หดตัวนะครับส่วนภาคบริการเนี่ยก็เข้าใกล้โซนหดตัวเช่นกันนะครับในขณะที่เงินเฟ้อเองเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่าจีนเนี่ยฮ่องกงเนี่ยเงินเฟ้อเขาอยู่ในระดับที่ต่ำมาพอสมควรนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทางจีนก็คือว่าจีนเองเนี่ยเขาใช้นโยบายการเงินเนี่ยในระดับที่ผ่อนคลายมาสักพักหนึ่งละแล้วก็ทิศทางจากนี้ก็น่าจะยังเป็นการผ่อนคลายแล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยนะครับก็น่าจะเชื่อว่าคิดว่าในแง่ของตลาดหุ้นเองเนี่ย
ครับ
น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นได้นะครับเพราะว่าในแง่ของ
อืม
valuation ของภาพรวมตลาดหุ้นจีนเองฮ่องกงเองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างถูกเพราะ PE เขาอยู่ประมาณสัก8เท่าเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ขอถามเรื่องหุ้นยุโรปก่อน ตัวที่เราเลือกมาทำ DR เนี่ยเป็น 2 ตัวที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็น Louis Vuitton Moet Hennessy นะครับ แล้วก็ ASML เล่าให้เราฟังหน่อย 2 ตัวนี้น่าสนใจยังไงบ้างครับ
ต้องเรียนว่าอย่างตัว LVMH เนี่ยครับคือ2ตัวที่เราเลือกมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่สุดของในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยในยุโรปเลยเพราะว่าอย่างใน2อุตสาหกรรมนี้เนี่ยถ้าเราดูในตลาดหุ้นไทยเองจะพบว่าอุตสาหกรรมแบรนด์หรูเนี่ยเราไม่ได้มีเจ้าตลาดที่เป็นระดับโลกแบบนี้
ครับ
หรือว่าอย่างในอุตสาหกรรมที่เป็นเครื่องผลิตชิปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นต้นน้ำของบริษัทที่ทำชิปที่อยู่ในอุปกรณ์ผมเรียกได้ว่าที่เราใช้กันในชีวิตประจำทุกทุกวันนี้เลยครับ เนี่ยบริษัทเป็นที่สุดของใน2อุตสาหกรรมนี้ซึ่ง อุตสาหกรรมแบบนี้มันไม่มีในตลาดหุ้นไทยนะครับอย่างตัว LVMH เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเป็นเจ้าของแบรนด์หรูนะครับขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยคือเขามีแบรนด์เนี่ยมากกว่า75แบรนด์นะครับแล้วก็ในแง่ของธุรกิจเขาเนี่ยมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีเพราะว่าเขามีธุรกิจที่ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นเครื่องหนังนาฬิกาอัญมณีนะครับแบรนด์เนี่ยมีหลากหลายแบรนด์แล้วก็ยังมีการกระจายรายได้ในเชิงของมิติของยอดขายที่กระจายไปยัง80กว่าประเทศทั่วโลก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของโครงสร้างรายได้เขาเนี่ยค่อนข้างที่มีความกระจายความเสี่ยงที่ค่อนข้างดีแล้วก็ถ้ามองในเชิงของ valuation ของหุ้น LVMH เองเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าถูกกว่าหุ้นไทยหลายๆตัวเหมือนกันนะครับเพราะ PE เขาอยู่ประมาณ20เท่านะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ย5ปีของเขาเองเนี่ยอยู่ที่26ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ถือว่าเป็นราคาหุ้นที่น่าสนใจซึ่งในแง่ของตัว DR ในตลาดหุ้นไทยเองครับก็จะมีการปรับอัตราส่วนนะครับก็คือว่าหุ้นอ้างอิงตัว LVMH แม่เนี่ยราคาอาจจะอยู่ประมาณสัก 2-3 หมื่นบาท
ครับ
นะครับแต่พอมาปรับเป็นตัวของ DR ในไทยเนี่ยปรับด้วยอัตราแลกเปลี่ยนคือจะอัตราส่วนเป็น1 ต่อ 1,600 ราคาในไทยก็จะอยู่ประมาณสัก20 บาทเท่านั้นเองก็จะทำให้นักลงทุนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงการลงทุนในหุ้นระดับโลกแบบนี้ได้ก็คือเป็นเจ้าของทางอ้อมนะครับสำหรับหุ้นตัว
อืม ครับ
LVMH ส่วนตัว ASML เองเนี่ยต้องบอกว่าคือเขาเป็นเจ้าตลาดในแง่ของเครื่องผลิตชิปเลย เป็นผู้ผลิตเครื่องผลิตชิปอีกทีหนึ่งซึ่งส่วนแบ่งตลาดของเขาเนี่ย 80% ทั่วโลกคือเขามีนวัตกรรมที่ คนอื่นไม่มีครับที่เขาเรียกว่าเป็น Extreme Ultraviolet Lithography หรือว่า
ครับครับ
EUV คือเป็นนวัตกรรมที่สามารถที่ผลิตไอตัวลวดลายบนชิปเนี่ยที่ละเอียดซับซ้อนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนวัตกรรมแบบนี้ต้องบอกว่าถ้าไปฟัง CEO หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเขาพูดนะเขาบอกว่าเขานำหน้าบริษัทอื่นที่เป็นคู่แข่งเขาเนี่ยโอ้เป็น10 ปีเลยเป็น decade เลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้เขาจะมีเครื่องผลิตชิปรุ่นใหม่ออกมาเรียกว่าเป็น High NA ซึ่งเครื่องนี้ถ้าเกิดจะซื้อไว้สักเครื่องหนึ่งเนี่ยเขาต้องบอกว่าใช้เงินเป็นหมื่นล้านบาทเลยนะครับมีไม่กี่บริษัทในโลกที่สามารถซื้อได้แล้วเขาเป็นนวัตกรรมที่ต้องบอกว่าไม่มีใครที่เลียนแบบได้ณขณะนี้ในตอนนี้นะครับบริษัทนี้เนี่ย
อืม
valuation อยู่ประมาณสัก30 เท่านะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีแต่บอกว่าถ้าไปดูอัตราการเติบโตกำไรในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาอย่าง ASML เนี่ยครับเติบโตโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณปีละ 17% ต่อปีทุกปีเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามีศักยภาพในการแข่งขันที่สูงมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ผมว่าน่าสนใจที่นำมาลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกของตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับก็ต้องบอกว่าDR อีก2ตัวนี้ก็คือจะมีตัว HK01 แล้วก็ HKCE01 นะครับซึ่ง HK01 ตัวนี้จะอิงกับตัว Tracker Fund of Hong Kong นะครับซึ่งเป็น ETF ที่เป็นตำนานเลยนะครับอยู่มานานมากนะครับถ้าผมว่าเวลาเราดู ตลาดหุ้นไทยนักลงทุนไทยเนี่ยเวลาเราดูตลาดหุ้นไทยเราก็มักจะดูดูดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยเปิดเป็นไงนะครับตรงนี้เนี่ยเป็น ETF ที่อิงกับดัชนีฮั่งเส็งเลยนะครับเรานำมาให้ซื้อขายได้ผ่านตลาดหุ้นไทยในรูปแบบของ DR นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว HKCE 01นะครับหรือว่าฮั่งเส็ง China Enterprise ETF นะครับความต่างนิดเดียวครับคือชื่อเนี่ยจะบอกอยู่แล้วว่า China Enterprise เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฮั่งเส็งเนี่ยจริงๆจะเป็นบริษัทจีนที่จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงบวกด้วยบริษัทฮ่องกงที่จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงแต่ถ้าฮั่งเส็ง China Enterprise เนี่ยอันนี้คือบริษัทจีนแท้ๆครับที่จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงตรงนี้ก็คือจะเป็นความต่างซึ่งใน2ตัวนี้ก็จะมี merit หรือว่ามีความน่าสนใจที่แตกต่างกันทั้งคู่แต่จุดที่มีความคล้ายคลึงกันก็คือ valuation ครับ PE เนี่ยถือว่าอยู่ประมาณสัก8เท่าคือหุ้นฮ่องกงจีนฮ่องกงตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกเลยคือในแง่ของ downside เนี่ยผมว่าค่อนข้างจำกัดแต่ว่า upside เนี่ยผมว่าก็ต้องไปดู timing อีกทีหนึ่งว่าจังหวะไหนที่ราคาตลาดโมเมนตัมมาดีเนี่ยผมว่าก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยก็อาจจะปรับตัวขึ้นได้ในระยะยาวครับ
ค่ะ ถ้าสมมติท่านใดที่สนใจอยากจะลงทุนเนี่ยเราลงทุนยังไงได้บ้างคะ
จริงๆการลงทุนใน DR เนี่ยต้องเรียนว่าลงทุนได้สะดวกมากเพราะว่าไม่ว่าท่านจะมีบัญชี ซื้อขายหลักทรัพย์ที่เป็นหุ้นไทยครับกับบริษัทหลักทรัพย์ใดๆก็ได้ในประเทศไทยเนี่ยครับ
อืม
ก็สามารถที่จะซื้อขายได้เลยนะครับก็พิมพ์นะครับสัญลักษณ์เนี่ยอย่างตัว LVMH เนี่ยก็พิมพ์ LVMH 01นะครับหรือ ASML 0101 นี่ก็เป็นหลักสัญลักษณ์ของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับเป็นหมายเลขของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับพิมพ์แค่นี้นะครับหรืออย่างตัวฮ่องกงก็ HK01 แล้วก็ HKCE 01นะครับในสตรีมมิ่งหรือในแอปพลิเคชัน Trade Master ของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับแต่อยากจะขออนุญาตย้ำนิดนึงว่าตัวการซื้อขายตัวของ DR เนี่ยนะครับคือ เราอาจจะต้องถ้าเลือกในช่วงการซื้อขายที่ดีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ตลาด ซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยเปิดตรงกับตลาดหลักทรัพย์ในต่างประเทศผมยกตัวอย่างถ้าเป็นอย่างตัว LVMH หรือว่า ASML เนี่ยตลาดหุ้นยุโรปณตอนนี้เนี่ยเปิด เวลา 3 โมงเป็นต้นไปเวลาไทยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการซื้อ DR จริงๆเป็นช่วงที่มีสภาพคล่องดีกว่าช่วงเวลาอื่นเนี่ยก็คือตั้งแต่บ่าย 3ไปนะครับแต่จริงๆแล้วตลาดหลักทรัพย์ไทยเราก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงนะครับก็อาจจะลองไปถ้าเกิดท่านใดสนใจอาจจะใช้วิธีตั้งราคาเอาแต่ถ้าใครอยากจะเทรดนะครับหรือซื้อขายเร็วๆก็จะแนะนำว่าโอเคเป็นช่วงเวลาบ่าย 3ไปช่วงนี้จะมีสภาพคล่องดีกว่าช่วงเวลาอื่นเป็นต้นนะครับสำหรับของ
ค่ะ
โอเค
ยุโรปครับผม
ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณทัศนันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ